อ้าวเฮ้ยลูกพ่อฟื้นแล้วเหรอจำพ่อได้ไหมลูกเหรอ
พ่อครับ
ใช่ใช่ <laughs> จำได้
โอ้
เออดีใจ <laughs>
โอ้เขาฟื้นแล้ว ขอโทษนะคะ คนไข้ฟื้นแล้วค่ะ เร็วเข้าค่ะ เออไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันกังวลว่าคุณจะไม่ฟื้นซะแล้วโอ้ คุณเก่งมากเลยค่ะเก่งมาก
โอ้ คุณคือ
ค่ะฉันอยู่โรงพยาบาลเขาฟื้นแล้วค่ะเดี๋ยวฉันเข้าไปช่วงเช้านี้ค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะเขาขยับได้ไหม
เออเรายังต้องคอยดูอาการต่อไปแต่ว่าเขาน่าจะขยับได้ครับ
<laughs> เขาขยับได้เหรอคะ
ครับ
โอ้
เฮ้ยโล่งอกไปที
โอ้ ผมคงจะความจำเสื่อมไป คุณคือ แฟนผมเหรอ
จริงสิคุณคงเพิ่งเคยเจอฉันครั้งแรก
หืม อ้าวอุ๊ย ยังไง
คุณหนีระหว่างส่งตัวไปสำนักอัยการเพราะงั้นไม่ต้องแจ้งสิทธิ์ให้ฟังอีกนะคะหรือจะให้บอกอีกรอบ
หืม นี่มันนี่มันอะอะไรเนี่ยฮะ
จะไม่ได้เหรอคะคุณกระโดดจากหน้าต่างชั้นสามเพื่อหนีและนอนโคม่าอยู่สองสัปดาห์
อืม โอ้อื้อฮือ
ขาไม่เป็นไรใช่ไหม
อืมใช่
โอเคงั้นคุณก็คงเดินได้
อืม
เฮ้ยเนี่ยๆอย่าคิดทำอะไรโง่ๆนะบอกความจริงเธอไปให้หมดเลยฉันรับรองได้ว่าเธอตามล่าแกไปจนตายแน่เธอถ่างตาเฝ้าแกอยู่ทุกคืนเลยรู้ป่ะ
เฝ้าผมทุกคืนเลยอย่างงั้นเหรอ
ใช่เบิกตากว้างเลยอ่ะ
ฉันไม่ได้มาดูแลคุณเพราะงั้นไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ ไว้เจอกันนะคะ
เออ